ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พ่อแต้มกับพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา กับปู่นะครับเนาะปู่สมหวังนะครับเนาะเลขวิ่งแล้วก็ เขาอยู่แม่นบ่ครับ FC ครับ เอาไปเบิ่งมืออื่นเนาะครับเนาะมือนี้ก็เลขไทยไงเฮาออก มืออื่นก็เป็นลาวพัฒนามือแรงนี่ก็ห้าน้อยครับ FC เอาได้แต่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ
เจริญพรเจริญพร
สิมาตามสาวลาวเนาะครับเนาะ
ครับปู
ตามสาวลาว
ตามสาวเล่าน้ำปู
วันศุกร์ที่17มิถุนายน65
หน้า
ครับ
คืนนี่ มันออกแตะเลขตั้งหลัก
เลขตั้งหลักเข้ามาที่ปูเลขตั้งหลักเข้ามาดิ
<laughs> จับครูบ่เขาแม่นอยู่ เขาหมดทุกตัวนั่นล่ะมันครูจับครูบ่เขา
ผู้จับคู่อันจับคู่ให้ตา 17
จับครูมันหลุด
มัน
หน่อย
ว่าจับ
จับครูหลุดจับครูหลุด
ผู้จับคู่ให้ตา19ว่าผิดผู้จับคู่ให้ตา19มันออก29
เลขติดปูมันเข้าไปคู่โตนบ่
ลาวพัฒนา
เขาหมดทุกตัว
ลาวพัฒนาเขามาทุกตัวของหนึ่งวันหนึ่งก็จับคู่ถือ
ครับ
มาเอาแก่มือเนาะ
ครับแก้มือปูแก้มือบัดนี้
ลาว ที่17เลย17
ครับ17มิถุนา
17แก่มือแก่มือ มันตันหลุดนี่ละ
ครับ
มันตันกระติดอยู่ธรรมดาก็ได้ ว่าติดมันก็ติดวิ่งอยู่ มันสิบ่แตกดูผลว่าวันนี้ดอกมันก็เลยบ่แตกให้
เบิ่งเป็นแนวทางเนาะปูเนาะ ธรรมดาเรียกก็มีเขามีหลุดละ
มียอลาว
เรื่องปกติ
ลาว ลาว นี่ยอ พ่อสอพ่อเขียนก็ได้ดอกเนาะ
ครับบ่ใช่ไงล่ะปู
เขาเจ้าก็เข้าใจอยู่ดอก
แม่น
เลขตั้งหลักเด้อเลข ขึ้นนี่มันเอาเลขตั้งหลักเขาอยู่มันจับบ่เป็น
ครับ
จับปึกมันขึ้นจับบ่ออกเลย บนราง บนราง เลขตั้งหลัก1 2 3 4 5 6สเตทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ1 ถึง 6เลย
1 ถึง 6เลยสเตทใหญ่เลย เลขวิ่ง เลขวิ่งมันตัวไหนล่ะคือบ่ได้เขียนเลขว่าวิ่ง วิ่ง วิ่งไปก่อนเลย วิ่ง5
วิ่ง 5 ร่อง 2
ร่อง 2 หลุด 5หลุด5หลุด2ไปเลยหลุด
ครับ
จับคู่ 14 14 15 14 15 24 24 24 1 2 3 4 5 1 2 3 5 6 จังสี่24 53 53
53
53 52 52แล้วก็56ตัวเน้น
ครับ เน้น
24
24
กับ 52
52 ครับ
เลขวิ่งนี่รูดทั้งสองตัวเลยเด้อ
ครับ5 กับ6 5กับ2 ปู
ทั้งหาทั้ง หากับสองรูดเลย
ครับ
วันนี้สองตัวเต็งตดสามตัวเต็งตด4 4 5 2 4 5 2 5 2 4
เป็นตัวกลับกันซื้อนะปู
ตัวกลับกันเน้นตัวนี้
ครับเน้น 452ครับ
มีเท่านี้ละ เราเอาแม่นๆเลย
โอ้เอา
ลาวพัฒนาเนาะ
เรา
แม่นๆ
ครับเนาะ
พัฒนา
เลขว่าหลายคู่เนาะปู
เลขบนไลกู
ครับ เดี๋ยวค่าสีกันปู <laughs> เอาวิ่ง5กับ2นี่เนาะปูเนาะ
นี่แหละเปิดแรกๆมันออก2
อันนี้ เน้น
หางหา2มันแตกขนาดนั้น
5 2
เปิดเล่าแรก
52บ่ครับ
2 4
ๆเปิดแรกๆนะ มันก็มาตัวเก่า
เน้นปูเน้นสองหางนี่เนาะ
เล่นหา2 กับ 2
บัดนี้เลข 3 ตัวเต็งตัว เอาทาสี FC งามๆก่อน ครับ FC ถ้า FC บ่มักที่ปูจับคู่ไว้ก็เอาเลขนี้ก็ได้เนาะปูเนาะ
เอาเลขคือมันเคลื่อนมัน
1 2 3 4 5 นี่จับเอา
<laughs> คือมันเคลื่อนมันเข้าทั้งสามตัวแต่ว่ามันจับบ่คู่บ่ออก <laughs> จับคู่ว่าถึงซื่อๆไปจับ 19มันออก29
ครับมันเข้าทั้ง 3ตัวนี่ล่ะ ครับจับคู่บ่ถือก็ซื้อ ครับ ครับ
<laughs> มันออกตัวเคียงกัน
ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC หวยลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะครับเนาะวันที่ 17 มิถุนายน 65เนี่ยครับเนาะบนล่างเป็นเลยบนล่างเนาะปู่เนาะ
เออบนล่าง
เลขติดเลข กันก็มี1 2 3 4 5 6นะครับวิ่ง5
สเตทยาวสเตทยาว
5 กับ2เด่นซ้ำกันบ่ครับปู่
5กับ2นี่เป็นคู่เล่นหลุดได้เลย้
โอ รูดได้ทั้ง2ทั้ง5เนาะปู่เนาะ
หลุดทั้ง5ทั้ง2เลย
ครับปู่เนี่ยไหนก็
เล่นคู่
มี2 4กับ5 2เลข3ตัวก็มี4 5 2 5 2 4เน้นที่4 5 2ครับ FC เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปสรุปอีกคนปู ครับ การนมัสการนะครับเด้อปูมีแนวทางเนาะครับเนาะ
อ้าวเจริญเจริญ
ครับ
เอาให้มันได้เงินหมู่เจ้านั่นล่ะข่อยบ่นั่นเด้อ
ครับ FC บัดนี้พ่อแต้มก็จะมาสรุปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะครับเนาะ
คันเว้าไปโดนนั่นเขาก็สิคอมเมนต์มาว่าคือบ่ให้
ครับบนล่าง
แอดมินเป็นผู้เขียนผู้เขียนทุกชั่วโมงแม่นบ่ได้
ครับมีเลขตีกัน 1 2 3 4 5 6เนาะครับเนาะวิ่ง 5กับ
โอ้บ่เป็นตั้งกันได้พวกงานนี่มัน
2 ปูวันว่าวิ่งได้เลย 5กับ 2 นี่ครับ
มันมาซื้อเลขเขาตีน้ำผลว่าหยังกันแม่
จับคู่มี1 4 1 5 2 4 5 3 5 2 5 6นะครับ FC เนาะ
นะคนบอก ปวดหัวตัวแอดมิน
ครับปูเน้นให้ก็มี 2 4 กับ5 2วันนี้เลข3ตัวครับ
คนก็ได้ว่าพ่อได้ซื้อปลาทูอยู่มันว่า
FC
นี่มันเป็นเลขตัวเดียวกันเพราะไงมาเบิ่ง
เลข 3ตัวก็มี 4 5 2 5 2 4 เนาะครับเนาะปูเน้นให้
มันสิแตก หมองนึงคือเมื่อคืนเมื่อวานก็เป็นเลขตัวเดียวกันนี่เห็นบ่
4 5 2 ครับเลขวิ่งเลข
เมื่อวานนี่พิเศษกับพระกับ
โอเลขอะ
VIP นี่เป็นตัวเดียวกันเห็นบ่
อิหยังก็พอเตรียมก็บอก
พิเศษรุดมันว่า
เลขโตดเลขนั่นเนาะครับ FC เนาะ
มันว่าแตกอยู่พี่
ครับ FC เบิ่งผู้เข้าใจก็จินั่นอยู่ดอกพอเตรียมก็บอกเก่งปานใดครับเนาะเลขเล่านี่ก็ได้
มื้อนี้เอา ปกติ กับพิเศษเป็นเลขตัวเดียวกัน เลยบ่แยกเลยนี่เอาตามสูตรไปเลย
นะครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งครับ FC
ตกตัวเดียวกันเลยตก6คือกัน ตัวนี้ก็ตก6คือกันมันติด6 กับ 5
มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
จับออกมามันเป็นเลขตัวเดียวกันหมด
บ่มีไผฮู้จักคนว่าเลขสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ
มันตก
เอาสุดท้ายนี่พ่อแต้มขออวยพรเด้อ
ตัวนี้
FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
พิเศษก็ตก6 มันว่า
มื้อนี้เป็นวันที่ 16 มิถุนายน 65 เป็นวันหวยไทยเฮาออกเนาะครับเนาะพ่อแต้มขออวยพรให้
VIP ไอ้ปกติก็ตก6 716
FC ทุกคนเด้อครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
656 มันว่า
ให้ถูกหวย ไทยมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ตัวนี้ก็แตก
ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้
มันเป็นอหย่าง
FC ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ
มันออกตัวนี้เห็นว่า ที่
ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
นี่ ตัวนี้74 เห็นว่า
นะครับเอาเข้ามาแล้วก็ลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มเนี่ยเนาะครับเนาะ
6 ว่านี่สองนี่วิ่งในทั้งหมดตัวเด่นว่าละสองติดหมดตัวเห็นว่า
ครับพ่อแต้มก็สิไปเสาะแสวงหานำครูบาอาจารย์มาฝากพี่ตอดน้องอีก
สองติดทั้งหมดทั้งล่างนี่ให้วิ่ง
อาจารย์ได้ดีอาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังเนาะครับเนาะ
6 มันว่าตัวนี้วิ่ง6เนาะติด 6มันว่า
ครับ
ตัวนี้วิ่ง6 ติด6 ตัวนี้ทั้งติดหมด
เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้
แม่นครับตัวล่างคลิป
ตัวนี้ติด 6
โอ้ ขอกราบสวัสดีคร
ตัวนี้ติดตัวหนึ่งั
บ
ล่างนี่ติดหมด วิ่งทั้ง0ทั้ง8